ใช่มันไม่ได้ผลดีนะจริงๆอ่ะการที่บล็อกประชาชนไม่ให้อุ้มอ่ะแก๊งอุ้มโดนค่าปรับกันกระจุอ้าว มีงานเหรอนี่มีงานราชงานหลวงเหรอ อ้าวงานราชอ้าว ไม่ใช่งานราชงานหลวงนี่หว่า อะไร <laughs> พี่อย่างชิลอะครับน้องๆพี่เหมือนหนีไก่อะพวกไก่อะพวกไก่ในกำมือเหมือนพวกแบบอยากจะอุ้มอะแต่ว่าแบบมีแรงแค่จะตดยังแบบยังเหนื่อยอะ ตดยังเหนื่อยจะมาอุ้มกูไอ้รั่ว จอห์นวูจอห์นวูจอห์นวูอะเย่จอห์นวูอะไอ้ อี โหจอห์นวู ผมขอเสนอให้ประชาชนอุ้มได้ด้วยได้ไหมครับ ที ซี ครับพี่ชาย พี่ชายที่แสนดี แต่
เห็นใครวะ
แต่ผมครับผมอยู่นี่
อ๋อ
อยากให้ประชาชนอุ้มได้ด้วยครับ พี่
อยากให้ประชาชนอุ้มนะ
เพราะว่าถ้าแก๊งอุ้มอย่างเดียวแล้วสมมติว่าเขาโดนจับรัวๆเขาก็งอมเหมือนกันนะ ประชาชนมันได้แค่ห้าคนเองแก๊งยี่สิบไง ใช่ไหมล่ะ
ครับ ไงครับ
เสนอครับเสนอครับอันนี้เสนอเฉยแต่เขาจะงอมไงไม่ใช่หรอกเดี๋ยวแก๊งที่อุ้มผมจะงอมไงผมไม่เอ๋อไง
ตำรวจเยอะไหมครับตำรวจเยอะไหม
สามสิบครับ
เยอะ เยอะเดี๋ยวตำรวจอะ
แต่ว่าเราไปโดนอุ้มมาเหรอหรือไง
ใช่ครับผมไปโดนอุ้มมาเมื่อกี้
อ่ะเอาดี
ใช่ครับเคสแรกเลยมั้งที่เขาห่อใช่ไหมว่าไม่มีใครห่อเลยนะ
ๆใช่ใช่
ใช่เหรอ โดนอุ้มมาเหรอ
ใช่ครับ
เขาจะขออุ้มแก๊งคืน
ได้ไหม
ดีครับ
ไม่ถ้าเขาอุ้มฝ่ายเดียวแล้วผมอุ้มเขาไม่ได้เนี่ยเขาก็เสียนะผมไม่เสียเลยเลยนะเอาจริงอะ
พี่จัว
อืม
ผมเสียค่าหมออย่างเดียวนะ แกงเขาเสียเยอะจัดเลยนะลองลองลองคิดดีๆใช่ไหมล่ะ ที่พูดมามันก็มีเหตุผล
ได้ครับ แหมผมว่าพี่หมึกน่าจะไอ้นี่อยู่รอแป๊บหนึ่ง
อะไร
เอ้า
ไม่อันนี้เสนอเข้าไปเฉยครับแล้วก็ลองลองไปคุยกันก็ได้
เขา เขาถามว่าประชาชนอุ้มได้ไหม
ตอนเนี้ยยังตอนเนี้ยยังถูกไหม
หาถุงได้ไหม อืมใช่
แล้วทีเนี้ยคือถ้าผมก็จะมองบอกในมุมแก๊งไงถ้าสมมติว่าแก๊งเขาอุ้มประชาชนได้แล้วเขาอุ้มไม่เอ๋อเลยสักอย่างเนี่ยสักทีอ่ะร้อยเคสอย่างเงี้ย เคสละเท่าไหร่ครับ
ถ้าเราไป ถ้าเราไปอุ้มเอาเขาเอ๋อนี่
อ่า ไม่ไม่น่าเอ๋อนะครับห้าคนไม่น่าโดนเข้าตู้นะ แต่เขาจะงอมเองนะไม่ผมมันไม่งอมหรอกผมโดนเสียค่าหมอได้เลยมันแปดร้อยมันหลักร้อยไงแต่เขาเสียที่ค่าหอก็สามพันกันไอ้สองพันกันแดงละ
ถ้าเรา อ๋อ
ไหนค่าตำรวจค่าประกันค่า จี พี เอส อะไรของเขาอีก ใช่ไหมล่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่ รอรอพี่หัวฟ้าเข้าทรงแป๊บนึงครับก็น่าจะเข้าทรงอยู่
โอ้โห
อะไร
ทรงมึงเยอะอย่างเอาทรงมึงออกอ่ะหมายถึงว่าเพื่อนผมครับเพื่อนผมเพื่อนผมครับหมายถึงเพื่อนผมครับ
เอ้าเฮียนี่ เอาดาวเพื่อนผมครับ
อ้าว
เฮียนี่มันลิ้นสองแฉกนะคบไม่ได้ไอ้แว่น
ลองคิดดูครับลองคิดดูลองลองเรียกเขามาถามดูนะครับวาเลนไทน์อะ
อันนี้
ลองเรียกเขามาถามดูได้ว่าถ้าถ้าลงความเห็นเนี้ยเป็นไง ถ้าสมมติว่ามีแบบเนี้ยเข้ามาเป็นไง
อืม
เหมือนมึงหล่อไอสัตว์ แอ๊กไอ้เหี้ย คุยกูเป็นตำรวจนะมึงไม่ได้แดกกูแม้แต่ปลายเล็บอะไอสัตว์ เหี้ยขยะเอ้ยไอควาย หน้าก็โง่ไอสัตว์ ด่าไม่กดเอ็นด้วยกูอะเก๋า คิดเหี้ยอะไรออกมาแต่อย่างมึงนี่มันโง่มึงเนี่ยมันโง่ไอ้เหี้ยหมึก มึงกลับไปแดกซีฟู้ดต่อไปควายเอ้ย เฮ้ยมาแล้ววะ <laughs> เฮ้ยเฟี้ยวจัดอ่ะเนี่ยแม่ง เฟี้ยวจริงที่ระบบข้อความเนี่ยรู้เลยว่าใครทักมาไอ้อะไร แบบ ตึงอะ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  ตึงอะตึงอะ มองว่า เดฟอะเก่งครับคนคนเขียนสคริปต์อะคนเขียนสคริปต์อะเก่ง หึแป๊บหนึ่ง ผิดที่ อ้าว ใช่ไหมเนี่ย ครับเพจเดี๋ยวเรา มีว่ามีเพจอะไรใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่มีไหมใบมีดโกนของผมปะ
ฝนเหลี่ยมเหรอ
ไปโกนอะไร
โกนหนวดดิ
มึงเนี่ยมันโง่ไอ้ควาย
โอ้โหโกนหนวดเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดขาดปลาหมึกวะมีปลาหมึกวะเฟิร์ก
มีมีมีดโกนของผมปะ
เฮ้ย มีมีพอดี
เดี๋ยวจำเบ๊ะไปสักหน่อยอะ
สักสักมา
โกนหนวดแม่งหน่อยเอาไว้เหลือครึ่งหนึ่งอะ
<laughs> ดูมันออก
เราเราแหลมแหลมอ่ะ
ออกกฎแต่ละกฎมาเหมือนคนไม่มีความคิดอะ <laughs> โดนกูด่า <laughs> โดนกูด่าไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
โดนอุ้มไปยัง
โดนไปแล้วรอบหนึ่งตำรวจโคตรโหดอ่ะโคตรเยอะอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่แม่งห่อแล้วด้วย มันน่าจะนั่งแหกคุกกันอยู่มั้งตอนเนี้ย แม่งโดนจับกันแบบสี่ห้าคนอ่ะเลยรถคันเดียวอ่ะโคตรโง่
โอ
อะ
้
โง่จริง
เละจัด
เก็บของไอ้ตัวหมดแล้วใช่ปะ
แล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว แต่บอกมันจำบ้าของหมดเลยอ่ะเออ
นิดเดียวนิดเดียวไม่ได้เอากล่องตีไปมันโง่ขนาดครีมงัดร้านมันไม่ได้เอาไปเลยมันอย่างควายอ่ะไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
โอ้ อ๋อ